สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะพบกับรายการข่าวปักหมุดนะคะเรามาเจอกันแบบนี้นะคะก่อนที่คุณผู้ฟังนั้น และคุณผู้ชมนะคะจะเข้านอนนะคะวันนี้อยากจะปักหมุดนะวาระสำคัญให้กับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะวันนี้รายงานตัวกันก่อนนะคะรัชนีวรรณดวงแก้วค่ะ
นภาสอนประสิทธิ์ค่ะ
ค่ะพี่เอื้องคะเป็นยังไงบ้างคะโอ้โหมีข่าวดีเรื่องวัคซีนใช่ไหมคะ
ถูกต้องวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณแป้งคุณนวลพันธ์ล้ำซำในฐานะเป็นโฆษก กิตติมศักดิ์ของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะคะ
อืม
วันนี้ออกมาแถลงข่าวแล้วก็มีภาพข่าวกันไปครึกโครมทั่วเลยนะคะว่าแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นวัคซีนสำหรับคนไทยที่รอคอยกันมานานนอกเหนือจากซีโนแวคนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณแป้งบอกแล้วนะคะว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยจะส่งมอบ
อืม
ถึงมือของประเทศไทยอย่างแน่นอนผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ได้ส่งมอบเรียบร้อยแล้วทำพิธีส่งมอบเป็นอย่างเป็นทางการด้วยเนาะ
ค่ะ อืม
คุณเจนทีประธานบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยเขาบอกว่าสถานการณ์ที่ทุกคนกำลัง
ค่ะ
มารุมมาตุ้มอยู่โควิด -19 เนี่ยค่ะขณะนี้เนี่ยนะเรามีวัคซีนคุณภาพสูงที่ผลิตได้ในประเทศไทย
อืมอืม ค่ะ
พร้อมส่งมอบแล้วและจะสนับสนุนรัฐบาลให้ดำเนินการเร่งฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพให้กับประชาชนได้มากที่สุดนะคะ ส่วนกรณีของคุณแป้งเนี่ยเขาบอกว่าสยามไบโอไซเอนซ์ในฐานะผู้รับจ้างผลิตนะคะตระหนักดีถึงความต้องการที่ต้องใช้วัคซีนสำหรับประเทศไทย
ค่ะ
จึงดำเนินการผลิต ตามหลักการของ บริษัทแม่ในอังกฤษนะคะอย่างเรียบร้อยได้ครบ
ค่ะ
ทุกขั้นตอนกระบวนการวัคซีนประสิทธิภาพสูง 100% เท่ากับผลิตที่เมืองแม่เลยไม่ต้องกังวลนะคะ
อืม
แล้วก็ส่งมอบวัคซีนสำหรับเดือนนี้ ซึ่งจะเป็นผู้สูงอายุนะคะจะต้องฉีดแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว7โรคเนาะน้องลิลลี่
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
ตามที่ได้ลงทะเบียนกับหมอพร้อมไว้
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะไม่ให้เสียเวลาไปฟังการแถลงข่าวของคุณแป้งวันนี้นะคะเพื่อการันตีนะคะวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยค่ะ
วัคซีนโควิดของแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยสยามไบโอไซน์ ได้รับการอนุมัติให้เริ่มจัดส่งภายในสัปดาห์นี้ โดยได้ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยจากหน่วยงานกำกับดูแลในประเทศ รวมถึงผ่านเกณฑ์การตรวจสอบคุณภาพ จากห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ของแอสตราเซเนกาในต่างประเทศ นับเป็นการยืนยันถึงคุณภาพของวัคซีนโควิด -19 ที่ผลิตในประเทศไทยว่ามีมาตรฐานในระดับสากลตามที่ทั่วโลกใช้กัน เหนือสิ่งอื่นใด สยามไบโอไซน์สามารถผลิตวัคซีนโควิด -19 ได้ภายในระยะเวลา 6 เดือน ซึ่งถือเทียบได้กับมาตรฐานอื่นที่โรงงานที่อื่นที่แอสตราเซเนกาเป็นผู้เลือกสามารถผลิตได้ในเวลาใกล้เคียงกัน สยามไบโอไซน์ตระหนักดีถึงหน้าที่ที่สำคัญในการผลิตวัคซีนโควิด -19 และรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่บริษัทของคนไทยได้รับเลือกจากแอสตราเซเนกา ให้เป็นหนึ่งในผู้ผลิตวัคซีนโควิด-19 และสามารถส่งมอบวัคซีนล็อตแรกให้กับแอสตราเซเนกาได้ตามกำหนดที่ระบุไว้ในสัญญาระหว่างบริษัทสยามไบโอไซน์และแอสตราเซเนกาทั้งนี้เพื่อจะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่และสุขภาพของคนในชาติรวมถึงประชาชนและเศรษฐกิจไทยจะได้กลับคืนสู่สภาวะปกติในอีกครั้ง
สำหรับวัคซีนนะคะแอสตราเซเนกาพอฟังคุณแป้งนวลพันธ์นี่นะคะ แถลงข่าวนี้ก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเนาะ
นะเพราะเราสองคนเนี่ยรออยู่
ใช่นะคะในขณะเดียวกันนะคะบางคนบอกเอ๊ะแล้วคุณภาพของมันจะดีไหมจริงๆอย่างที่พี่เอื้องบอกนะคะมันถูกรับรองมาตรฐานคุณภาพความปลอดภัยจากหน่วยงานนะคะที่กำกับดูแล
ใช่ค่ะ
นะคะรวมถึงผ่านเกณฑ์ในการตรวจสอบคุณภาพจากห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ของแอสตราเซเนกาในต่างประเทศเป็นการยืนยันคุณภาพแล้วก็ผลทดลองที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมข้อมูลนิดหนึ่งเขาบอกว่า
อืม
เคยมีการนำแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยไปเข้าสู่ผลทดลองทางคลินิกยืนยันว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยสามารถที่จะทนต่อผลข้างเคียงของวัคซีนได้ดีแล้วยังช่วยป้องกันการเจ็บป่วยจากโรคโควิดในทุกระดับความรุนแรงจากข้อมูลนะคะเขาบอกว่าวัคซีนเนี่ยที่นำไปใช้ในประชากรนะคะหลายสิบล้านคนทั่วโลกเนี่ยแสดงให้เห็นประสิทธิภาพของวัคซีนแอสตราเซเนกามีประสิทธิภาพ
อืม อืม
ต่อการลดความรุนแรงของโรคโควิดในระดับที่ต้องเข้ารักษาพยาบาลได้มากที่สุดถึง 80% หลังจากที่เพียงฉีดเพียงเข็มแรกหลายท่านฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจนั่นก็คือว่า
อ๋อ
คุณเพียงแค่ฉีดเข็มแรกเนี่ย
ก็จะมีภูมิต้านทานขึ้นมาแล้ว
มีภูมิแล้วก็สมมุติว่าเราไปติดเชื้อหรืออะไรเงี้ยมันจะลดความรุนแรงไม่ให้ลงปอดไม่ให้เกิดความรุนแรงเพราะผลของแอสตราเซเนกานี่แหละ
เออ ก็เดือนกรกฎาคมนะคะแอสตราเซเนกาเนี่ยจะได้สะสมคือยอดจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย500ล้านโดสนะคะให้กับ168ทั่วประเทศทั่วโลกค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะ
ค่ะ ค่ะ ใช
แล้วเราก็ยังมีวัคซีนทางเลือกอีกหลายๆหลายๆวัคซีนที่เข้ามาอย่างกรณีนี้นะคะอย่างกรณีซิโนแวคซึ่งเราฉีดกันกับประชากรคนไทยแล้วทุกคนบ่นว่าฉันไม่อยากได้ฉันไม่อยากได้นะเพราะไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับ
่
WHO แหม WHO บ้านนอกนะคะ
ค่ะ
WHO นะก็ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเราหลับกันไปแล้วเนาะแต่ถ้ายุโรปเขายังตื่นอยู่เนี่ย
<laughs> ค่ะ
WHO เนี่ยค่ะเขาได้ตกลงที่จะรับรองวัคซีนของซีโนแวคเป็นทางการเรียบร้อยนะคะเป็นวัคซีนทางเลือกสำหรับกรณีฉุกเฉินฉีดฉุกเฉินทั่วโลกก็กลายเป็น6วัคซีนแล้วนะคะที่ได้รับการรับรอง WHO ของเขามีซีโนฟาร์มมีซีโนแวคนะคะ
ค่ะ
มีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมีโมเดอร์นาแอสตราเซเนกามีไฟเซอร์ครบ6แล้วนะคะแล้วมีสปุกนิกวีด้วยด้วยซ้ำนะคะก็จะเป็นวัคซีนทางเลือกขณะเดียวกันหลังจาก
ค่ะ
WHO เนี่ยขึ้นทะเบียนของซีโนแวคเราก็ดีใจเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราฉีดได้อย่างสง่าผ่าเผยจะไปไหนก็ไปต่างประเทศก็ได้เรียบร้อยนะคะขณะเดียวกันโมเดอร์นาซึ่งเขาผลิตที่อเมริกา เขายื่นขอ FO ยื่นขอกับทางการสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาขอบอกว่าไม่ใช่เป็นวัคซีนทางเลือกไม่ใช่วัคซีนที่เพื่อฉุกเฉินแล้วนะคะ
อืม
ขอเป็นวัคซีนที่ฉีดใช้ทั่วไปเป็นการทั่วไปเป็นการรับรองว่า
อืม
วัคซีนของเขาเนี่ยสามารถซื้อขายแพร่กระจายได้ปกติทั่วไป
คือบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะแล้ว wording หรือถ้อยคำนี้มันต่างกันยังไงคือถ้าคำว่าฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลการวิจัยเนี่ยมันยังไม่เต็ม
อ่า
100%นะแต่ว่าตอนนี้โมเดอร์นาเนี่ยเขามั่นใจแล้ว
ถูก ถูก
ว่าผลการวิจัยเนี่ยเขาเต็มที่ 100% แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่ตัดคำว่าฉุกเฉินออกไปเลยนะคะเป็นวัคซีนที่สามารถที่จะฉีดได้
อืม อ่า
นะคะปกติทั่วไป
อืม
ตอนนี้มาดูเรื่องของวัคซีนที่มันจะเข้ามากันบ้างบางคนก็บอกว่าเอ๊ะเราก็เคยมีข่าวเรื่องของว่าวัคซีนมาไม่ทันมาทันไม่ในที่สุดเนี่ยวันนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามีมาแน่นอน
อ่า ค่ะ
มาดูเรื่องของการกระจายวัคซีนกันบ้างนะคะตอนนี้ภายใต้อำนาจนะคะของทางสบค
อืม
โดยมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งจากนายกรัฐมนตรีด้วยว่าให้เป็นคนดูแลแล้วก็กระจายวัคซีน
อืม
วันนี้เลขาสมคหรือว่าพลเอกณัฐพลเนี่ยออกมายืนยันเลยนะคะว่า7มิถุนายนนี้ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดทุกจังหวัดค่ะ
เออจะว่าไปเนาะอืม
นะ แล้วก็เบื้องต้นเองนะคะเรื่องของการกระจายวัคซีนนะตอนนี้เนี่ย มีการกระจายวัคซีนเนี่ยนะคะเบื้องต้นเองเนี่ยขณะนี้เนี่ยนะคะทางท่านเลขาสมช.เนี่ยบอกว่ากำลังถามไปยังกระทรวงสาธารณสุขว่าได้มีการจัดวัคซีนไปล่วงหน้าเพื่อให้ทันฉีดให้ประชาชนที่จะเริ่มขึ้นในวันที่7มิถุนายนนี้แต่จ่ริงๆอยากบอกท่านเลขาเนาะไม่ต้องถามหรอกท่านเป็นผู้ดูแล
ใช สั่งการสิ
สั่งการเลยนะสั่งการกันไปเลยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่สีส้ม58จังหวัดเนี่ยนะคะจังหวัดละ
อืม
3,600 โดสนี้นะคะท่านเลขาสมช.สั่งไปเลยค่ะสั่งไปเลยนะ
อืม ถูกต้องค่ะอย่ามาต้องปรึกษาอะไรนะคะส่วนเรื่องสุดท้ายที่จะปิดกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ธกส.กับกรุงไทยค่ะเขาขานรับนโยบายกระทรวงการคลังจับมือยกระดับการบริการและการพัฒนาชุมชนภายใต้โครงการ
อืม
Sustainable Synergy นะคะสร้างโอกาสและความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจฐานรากผ่านการให้บริการเครือข่ายเครื่อง
ค่ะ
ATM ร่วมกันนะคะการให้ผู้ถือบัตรเดบิตของธกส.ซื้อสินค้าและบริการผ่านเครื่อง
อืม
EDC ของกรุงไทย
ค่ะ
ถอนเงินสดผ่านเครื่อง EDC ของ Banking Agent การเชื่อมโยง e-wallet บริการ Digital Commerce Platform ให้เกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน แล้วก็จำหน่ายสินค้าผ่าน ฟีเจอร์ D-Market บนแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ใช้ วายุคลาวไปเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาระบบโปรแกรมปฏิบัติงานของธนาคารต้นไม้และกองทุนหมู่บ้านพูดง่ายๆก็คือว่า2ธนาคารนี้เขาจะร่วมมือกันในการใช้ สิ่งที่มีอยู่ร่วมกันค่ะคนนึงจะได้มีของอย่างธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขามีของเยอะแยะมากมายมี e-wallet มีนู่นมีนี่เนี่ยลูกค้าของธกส.สามารถไปใช้บริการได้ไม่ต้องสร้างไม่ต้องธกส.ไม่ต้องลงทุน ทำบริการสร้างบริการเหล่านั้นก็เป็นการประหยัดต้นทุนไปแล้วก็ไปใช้บริการของธนาคารกรุงไทยแทนลูกค้าทั้งสองธนาคารก็จะได้ความสะดวกสบายร่วมกัน
นะคะอ่ะปิดท้ายกันนิดหนึ่งข่าวใหญ่ ลุงพลค่ะบ้านกกอกนะคะแหมเดี๋ยวจะหาว่าเรานี่ไม่ทันสมัยนะหรือว่าเรานี่ไม่ติดตามข่าวจริงๆเราอยู่ในแวดวงนักข่าวสิ่งหนึ่งวันนี้ที่เราได้เห็นก็คือว่าปฏิบัติการฟ้าสาง
ค่ะ ถูก
ที่บ้านกกอกนะคะนักข่าวก็ลงไปกันเพียบเลยอย่างที่เป็นข่าวกันแล้วแต่ท้ายที่สุดลุงพลก็มาที่
กรุงเทพ มามอบตัวกันเองนะคะ
กรุงเทพมหานครนะคะมามอบตัวกันเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะทำให้ผบ.ตร.นะคะออกมาแถลงข่าวเลยนะคะแล้วก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะส่วนเรื่องนี้ลึกๆจะเป็นยังไงตามกันต่อนะคะพลาดไม่ได้
ที่ หมดเวลาแล้วค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะสถานีข่าวปักหมุดนะคะคุณณภากับลิลลี่รัชนีวันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ